หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ศรัณย์ ก่อวุฒิกุลรังษีศัลยแพทย์กระดูกและข้อจากศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้อาจจะต้องถามว่าตอนก่อนที่ข้อจะจะเสื่อมนะคะ
ครับ
ก็มันต้องมีการออกกำลังกายที่ เหมาะสำหรับพวกข้อต่างๆหรือว่าถ้าเกิดเสื่อมแล้วมันจะใช้วิธีเดียวกันได้หรือเปล่า
คือจริงๆข้อข้อเสื่อมเนี่ยจริงๆก็ขึ้นอยู่กับ เอ่ออาการออกกำลังกายขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่มันเป็นข้อเสื่อมนะครับ
ค่ะ
คือถ้าโดยโดยก่อนหน้าที่คนไข้ ถ้าไม่เคยมีอาการข้อเสื่อมมาก่อนเลยที่ใดก็ตามเนี่ยการออกกำลังกายกลุ่มที่เป็นการออกกำลังกายที่ไม่กระแทก
ค่ะ อ่า
นะครับมันก็จะ ช่วยทำให้การใช้งานข้อนั้นๆได้ดีขึ้นนะครับหรือว่าไม่ออกมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
เช่นการการที่ตอนนี้ก็มีการฮิตกันมากขึ้นก็คือการวิ่งนะครับ
ฮิตกัน อ่า
คือคือการวิ่งเนี่ย
วิ่งถือว่ากระแทกไหมอืม
ถ้ามองในแง่ ถ้าในมองในแง่ของข้อเข่านะครับกลุ่มคนที่ยังไม่เคยมีอาการปวดข้อมาก่อนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่เริ่มมีอาการเจ็บแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้อาการมันเป็นมากขึ้นได้
อ๋อค่ะ
ครับผม
คือไม่ได้เหมาะกับทุกวัยหรือว่าทุกคนนะคะพูดถึง
ใช่ใช่ครับผม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเหมือนกับการรณรงค์ให้ออกกำลังกายการวิ่งนี่มันก็ถูกสุดใช่ไหมคะพูดถึงมีรองเท้าคู่หนึ่งก็ออกไปวิ่งได้แต่ว่าก็ต้องดูเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับคือจริงๆแล้ว ถ้า ผมผมจะยกตัวอย่างกลุ่มข้อเข่าเสื่อมแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นโรคที่
ค่ะ
มีปริมาณคนไข้ที่เป็นค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการรักษาข้อเข่าเสื่อมนะฮะก็คือจะเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย จริงๆแล้วคือสามารถทำอะไรก็ได้
ค่ะ
ขอให้เป็นการออกกำลังกายแบบ ไม่มีแรงกระแทกนะครับแล้วก็
อืม ว่ายน้ำก็ไม่กระแทก
ใช่ครับหรือเป็นการออก
พอได้เดินก็พอได้
ใช่ฮะหรือเป็นการและเป็นการออกกำลังกายที่ ใช้ออกซิเจนความหมายก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้ออกเยอะมาก
ค่ะ
หรือรุนแรงมากหรือว่าออกมากเป็นเวลานานซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยพอเวลาออกมากเป็นเวลานานหรือออกเยอะเกินไปเนี่ย
ค่ะ
กล้ามเนื้อมันจะไม่ได้ใช้ออกซิเจนมันจะทำให้ มีการสร้างกรดในกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้เกิดอาการปวดขึ้นแทนซึ่งจะกลายเป็นผลเสียนะครับอันนี้คือเขาเป็นคำแนะนำกว้างๆเมื่อเราเอาคำแนะนำนี้มาประยุกต์กับว่าการออกกำลังกายแบบไหนที่เราจะสามารถทำได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันจะได้ประโยชน์สำหรับข้อเข่านะครับอันที่หนึ่งก็คือความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของข้อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือพวกกล้ามเนื้อรอบข้อทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับสองก็คือ ระยะการใช้งานของข้อเข่าเนื่องจากว่าคนไข้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเขางอไม่ได้งอแล้วเจ็บงอแล้วไม่สุดนะครับก็จะมีการออกกำลังเพื่อให้ข้อเข่าเนี่ยมันเหยียดได้สุดงอได้สุด
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่จะได้ประโยชน์ ก็จะตกในกลุ่มของเอ่อการปั่นจักรยานนะครับเพราะว่าได้กล้ามเนื้อของต้นขาแล้วก็ได้ระยะการงอการเหยียดของเข่าที่ดี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งการออกกำลังโดยปั่นจักรยานช่วงนี้ก็ฮิตกันมากขึ้นนะครับ
อ่าค่ะ
แต่ว่าก็ห้ามให้ เข่าเนี่ยครับงออยู่ตลอดเวลาเข่าเนี่ยต้องต้องได้เหยียดสุดด้วยเพราะฉะนั้นในการปรับเบาะอาจจะต้องปรับ ให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการว่ายน้ำนี่ก็ดีอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันไม่มีแรงกระแทกนะครับแล้วก็ได้กล้ามเนื้อค่อนข้างดีแต่ว่าระยะการใช้งานของเข่า
ค่ะ
ระยะการงอการเหยียดอาจจะไม่ได้เสริมมากนะซึ่งตรงนี้ก็ค่อยไปเสริมด้วยการออกกำลังอย่างอื่นต่อ ครับ
ค่ะ พวกนี้ถือเป็น
ส่วนเรื่องการเดินเนี่ยทำได้เหมือนกัน
ได้ไหมคะ อ่า
ได้ครับแต่ว่าเดินเนี่ยต้องเป็นเดินเร็วนะครับแล้วก็ ห้าม ห้ามวิ่งเด็ดขาดนะครับถ้าวิ่งเมื่อไหร่ปุ๊บการจะกลายเป็นผลเสียขึ้นมาทันที
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ใส่ส้นสูงเดินตามห้าง
ใส่ส้นสูงก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันทำงานทำงานมากเกินไปครับแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะใช้นานเพราะฉะนั้นก็จะปวดเมื่อยแทน
อืม ค่ะ
ครับ
พวกนี้ก็คือเป็นโรคของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ถ้าข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมักจะเป็นในผู้สูงอายุครับ
ค่ะ
ยกเว้นบางคนที่ใช้รุนแรงหรือว่าหรือว่าเคยมีอุบัติเหตุมาก่อน
อืม
เช่นกลุ่มที่พวกนักกีฬาที่เคยได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นตอนที่อายุยังไม่เยอะมากก็มีเหมือนกัน
ค่ะ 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 ทราบว่าจะมีการจัดงานเรื่องของสังคมผู้สูงอายุ ยุคดิจิตอล
อ๋อใช่ครับ ก็ทาง ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็
ค่ะ
จะมีการจัดงานประชุมวิชาการประจำปีครับ
ค่ะ
ก็หัวข้อธีมงานเนี่ยจะเป็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุในยุคดิจิตอลนะครับ
ค่ะ
ก็ในลักษณะงานเนี่ยก็จะมี การบรรยายนะครับในเรื่องของโรคของผู้สูงอายุที่มาจาก สังคมในยุคปัจจุบันนะครับการดูแล
ค่ะ
ผู้ป่วยสูงอายุด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันและก็การแพทย์ทางเลือกนะครับ
ค่ะ
ก็งานจะจัดวันที่ วันอังคารที่ห้าเมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ นะครับถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น
ค่ะ
สถานที่จัดงานเนี่ยจะอยู่ที่อาคารสิ่งแวดล้อมพัฒนาดลนะครับ
ค่ะ
ชั้นสองคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายานะครับ
ค่ะ สอบถามได้ที่ไหนคะ
ถ้าผู้
อาเชิญค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง แปด สี่ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ครับ
ค่ะ
ต่อ สี่ สอง สี่ หนึ่ง หรือ สี่ สอง สี่ สอง นะครับ
ค่ะ
ก็สอบถามรายละเอียดได้ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก